ไหน90แตกยังพี่
ไม่มันเหลืออีกตัวนึงไอ้เสี่ยวเว้ยอีกนึงมันขึ้นไม่เก็บตัว
อยู่ไหน
ตรงไหน
มันเก็บตู้เหรอ
ไม่รู้หาไม่เจอ
อยู่บนตึกหรืออะไร
อยู่หน้าพี่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โหล
โอ้ยพูดเบากันหน่อย เฮ้ย
ฮัลโหลยังมึงเปิดเพลงครับ
มาละ
ปิดเพลงเหอะ
เออยิงได้ขอเวสสีทองนะ
เอาแตกเฮ้ยพีเอสมันแรงจังวะ
วิเจอวีเอสอะไร
เลือดทอง
มันอยู่ไหน
เก็บของ
ไม่รู้มันสเตลหาไม่เจอ
เก็บของให้ผมหน่อย
อะไรคือมันสเตลวะพี่
ใคร ได้ของก็เก็บให้หน่อยบ้าง
อ๋อ มันอยู่บนตึกนู้นนี่หว่า
อะไรนะพี่
นู่นนู่นนู่นมันอยู่บนตึกนู้น
ตึกนู้นเหรอ
เออตึกนู้น
อ้าวบ้าใช่เหรอแล้วผมเพิ่งวิ่งมา
เฮ้ยขโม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 ย
ขอดิสแป๊บนึงไม่ไดี
บ้าตึกนู้นอะไรอ่ะ
กายกายหลังกายหลังกายหลัง
ตึกนี้มันอยู่เนี่ยหน้าผมเนี่ย
มันอยู่หลังอุโมงค์
นี่สองตัวเลย
หลังอุโมงค์ก็มีไอM1อ่ะ
นี่มันเซ็ต90พี่นั่นมัน50
เอาไม่รู้กูไม่เคยเล่น
พี่ของผมแตกเก็บเสีย
โหโคตรแหลกเลยกูทำไมวันนี้แหลกจังวะ แตกหนึ่งไอ้สัตว์50แตก ยิงไม่โดนเลยเฮีย โอ้โห
มัน
เฮ้ยแหลกจังวะไอ้เฮีย
อยู่เซตนี้
โอ้ แตกกูได้จบไอ้สัตว์ ห่วยแหลกชิบหายเลย
90แตก 2ไปดี
เพียงฉัน ฮัลโหล
เฮ้ย
ไอปืน
พี่
M1 คือเซน50ใช่ไหม
เออ แล้วอีกตัวแตกยัง อะไรมึงจะเก็บเซตกูเหรอพระเหรอไอสัตว์เดี๋ยวกูบิณฑบาตให้ไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ
เออเต็ม50พี่มีคนเองเป็นคนเก็บแล้วมั้ง
เออผมเก็บ
ได้มาจากตัว
ฮะ
แล้วพี่ผมได้มา
เซต90 ผมอยู่ไหนวะ
ได้ยินเสียงไหม
เองใช้เซตอะไร
ไปสัตว์จบคลิป
หัว
เอ้ยใครชอบอย่าลืมกระทืบไลค์
เฮ้ย
ได้ปืนมา
เอ้ยผมละไปละ